กินข้าวกับขนมเส้นเดะบาดเนี่ย กินกับขัวหมี่แล้วก็มากินกับขนมเส้น โอ๊ะ กินกับก๋วยเตี๋ยว บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวดอกต้มมาม่าข้อยเอาลูกชิ้นใส่ แล้วจากอันนั้นก็ไปอันนี้ว่าแต่เป็นเส้นกินนำได้เบิด อืม บ่กิน กินไปแล้ว กินบ่แม่
บ่ กินได้กินดีเนาะ สวบเอาสวบเอา เสียงว่าสันปันมาเรียน
อุ๊ย อีแม่ก็ได้ ขากรรไกรข้อย เจ้าของกินอิ่มแล้วสิมานั่งว่าผู้อื่น หึ เลากินไปแล้ว บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องต้มมาม่า ต้มมาม่าแต่ว่าข้อยใส่ลูกชิ้น แล้วข้อยก็เจียวกระเทียมไว้ท่าใส่ มีกระเทียมเจียว มีลูกชิ้นซื้อไว้ ยามอยากก็มาเฮ็ดจั่งซี้ บ่ได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวยาก ซอยหอมซอยหยังลงแล้วก็แล้ว ซื้อเส้นหมี่มาม่า ว่าแต่ข้อยหิว พู้นผู้จอบเบิ่งข้อยถ้าว่าข้อย กินหยังล่ะว่างหั้นน่ะ จั่งใดมาว่าข้อยสวบกบกบ ว่าแม่นม้าพะนะว่า
อุบาทอุบาท คำห้าวคำปั้นนี่ก็ยัดเขา
หือ
กินได้กินดี
หือ คำฮาวคำปั้นนี่ก็ยัดได้เนาะ
กินได้ก็คือสิแซ่บคักแซ่บแน่ มึงแซ่บบ่
หือ
แซ่บบ่
บ่มีแนวบ่มีแซ่บ
ปากบ่ได้สิค่ะ คำใหญ่หลาย
บ่มีแนวบ่แซ่บแม่ข้อย แม่นบ่ แซ่บเบิดซุอย่าง
อืม มันจะแซ่บคือสิแท้
โอ๊ย เจ้าก็กินได้ปานนั้นล่ะแม่เอ้ย เฒ่าแล้วสิเอาส่ำใดอีกเนาะ แนวรองข้อย บักถั่วข้อยก็คั่วไว้ อยากใส่บักถั่วป่นก็ตำใส่ ข้อยบ่ใส่
มันแหละ อยากหยังก็เฮ็ดกินได้
อยากหยังก็เฮ็ดกินจั่งซั้นล่ะเนาะ ขอบคุณหลายหลายจ้ะแม่ข้อยว่าแต่ข้อยบ่มีเวียกบ่มีงาน กินอย่างเดียว